ถ้าพูดถึงน้ำอัดลม ไอเชื่อว่าโคคาโคล่าหรือโค้กเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีคนที่รักและชื่นชอบในแบรนด์โคคาโคล่าอยู่มากมาย เราไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในงาน meeting ของชมรม Coke Thai Club ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เขาครบรอบ 25 ปีค่ะ ก็เดี๋ยวไอจะพาไปดูกันว่าข้างในค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจ และมีกิจกรรมอะไรน่าติดตามบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารจากบริษัทต่างๆ มาร่วมแสดงความยินดีกับทางชมรมด้วยนะคะ
วันนี้ของทางชมรมโค้กไทยก็จะครบรอบ 25 ปีนะครับ เป็นเวลาที่ยาวนานผมจริงๆก็โตมากับชมรมนี้เลยครับ ก็รู้สึกมีความดีใจมากที่ตอนนี้จากสมาชิกเริ่มต้นจากแค่ประมาณ 10 คน ตอนนี้มีถึงประมาณ 2,000 คนครับ ซึ่งดีใจครับ
จริงๆ เป็นชมรมที่มีความประทับใจกับเขามากนะคะเพราะว่าเขาต่อเนื่องมีกิจกรรมตลอด แล้วเขาก็ไม่ได้มองเรื่องของตัวเขาเองความชอบอย่างเดียวเขายังมองเรื่องสังคม ทุกคนเนี่ยพอเราเอ่ยปากอะไรเขาก็พร้อม 100% 1000%เลยก็ได้นะคะ
เป็นความรู้สึกที่วิเศษจริงๆที่ชมรมกลุ่มคนที่มีความรักนะครับมีความคลั่งไคล้ในแบรนด์ของโค้กหรือโคคาโคล่านะซึ่งมีได้ไม่มากนะที่รวมตัวกันได้ขนาดนี้นะครับและยินดีนะครับที่ในโอกาสที่ชมรมโค้กไทยครบรอบ 25 ปีในวันนี้
นะครับที่บรรยากาศที่มารู้สึกได้ชัดเลยคือ พี่ๆเป็นกันเองและอบอุ่นมากต้อนรับดีมากถึงเราเป็นน้องใหม่นะฮะเข้ามาเขาก็ต้อนรับอย่างดีประทับใจครับชมรมอยู่มาได้ 25 ปีเนี่ยต้องมีอะไรที่แน่นแฟ้นผูกพันกันมากอยู่แล้ว เข้ามาต่อยอดอาจจะเป็น 26 27 28 จนถึงไปเรื่อยๆเลยครับเชิญชวนทุกท่านครับ อบอุ่นจริงๆครับ
ดีใจนะคะที่แบบเหมือน คนในประเทศไทยที่รักโค้กอ่ะรวมตัวกันแล้วก็แบบเหมือนเกาะกลุ่มกัน แล้วก็ยืนยาวมาถึง 25 ปีค่ะท่านไหนนะคะที่แบบชอบ ในแบรนด์โคคาโคล่านะคะ แล้วก็ชอบทุกอย่างที่เป็นโค้กอะค่ะเหมือนพี่มาอยู่ในครอบครัวของเรา แล้วจะรู้ว่าแบบความสนุกความรักแล้วก็รอยยิ้มมันเป็นยังไงค่ะ
ในงานเราจะพบกับร้านค้าที่นำของสะสมเกี่ยวกับโค้กจากทั่วทุกมุมโลกมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมากมาย ซึ่งหลายชิ้นเนี่ยไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะคะ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งกิจกรรมตามจุดต่างๆ รวมถึงกิจกรรมบนเวทีอีกด้วย แถมยังได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ มาต่อแถวเล่นเกม
โอ้โห ตำนานเลยนะ
สิ่งที่ไอรู้สึกได้อย่างหนึ่งคือ เรามาร่วมงานนี้โดยที่แทบจะไม่รู้จักใครเลย แต่ทุกคนต้อนรับเราเป็นอย่างดีเสมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะมีพี่ๆในงานชวนคุยชวนถ่ายรูปกันตลอดทั้งงาน เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาทำความรู้จักกับครอบครัว Coke Thai Club แล้วทุกคนจะหลงรักครอบครัวนี้แบบไม่ทันรู้ตัวเลยทีเดียว ก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย